กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผม Joey boy นะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันทิ้งท้ายส่งท้ายปีเก่า ลืมทุกสิ่งที่เป็นทุกข์เริ่มต้นกันใหม่นะครับค่ำคืนนี้นะครับ พบกับพวกเราแน่นอนนะครับ ที่ AIS 3G Bangkok Countdown 2014 ความสุขพุ่งทะยาน เบิกบานอุ่นใจ Happiness Go Around เจอกัน
สวัสดีครับ พวกเรา Modern Dog นะครับ ปีใหม่นี้ก็อยากจะเห็นคนไทยทุกๆคนนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็อย่าลืมเผื่อแผ่ความสุขให้กับญาติพี่น้องเพื่อนๆนะครับ ก็ทุกๆคนอยากจะขอเชิญชวนให้มาชม concert ของพวกเราได้นะครับ ที่งาน Bangkok Countdown 2014
ความสุขพุ่งทะยาน เบิกบานอุ่นใจ
Happiness Go Round at CentralWorld.
วันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับ ที่ลานหน้า CentralWorld ครับ
สวัสดีครับพวกเรา Lipta ครับ ผมแทนครับ
ผมก็ตกครับ
ปีใหม่ปีนี้ครับโตครับ เราจะได้ไปเล่นนะครับ
ครับ
งานที่ AIS 3G Bangkok Countdown 2014 ครับผมหน้า CentralWorld เลย
ครับผม ความสุขพุ่งทะยานเบิกบานอุ่นใจ Happiness Go Round ครับ
ว้าว